สวัสดีครับ เกษตรวันหยุดมาอีกแล้วมาพบกันทุกๆวันหยุดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิมาดู สวนสำปะหลังนะครับ หลังจากที่ ผมได้อัปเดตนะครับ มันสำปะหลังอายุ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนนะครับ ระยะการปลูกมันนะครับ เทคนิคการเพิ่มผลผลิตจาก 3 ตันเป็น 10 ตันเข้าไปวันนี้ มันสำปะหลังอายุ 6 เดือนนะครับ ซึ่ง 6 เดือนมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นมันสำปะหลัง อายุ 6 เดือนนะครับจะสังเกต นะครับลำต้นนะครับก็จะมี ขนาดใหญ่นะครับ ลำต้นมีขนาดใหญ่แล้วก็แตกกิ่ง นะก้านสาขานะครับ แล้วก็ปลายยอดก็จะมีการแตกนะครับ ออกมาเป็นกิ่งนะครับตัวนี้ นะครับ ดินข้างล่างนะครับ ก็จะเริ่มแตกนะเริ่ม แข็งครับเมื่อเช้าได้มาลองขุดดูนะครับ แข็ง ขุดไม่ได้นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับที่ได้ลองขุดดูนะครับ ว่า พัฒนาการของหัวมัน 6 เดือนนะครับ เป็นยังไง อันนี้ก็คือต้นเดิมที่ เคยรีวิวเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือต้นนี้นะปลายก็จะ แตกออกมาเป็น3แฉกกิ่งนี้ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งก็จะเป็นนะครับ แตกออกมา 4-5 กิ่งนะครับตัวนี้ เรามาดูด้านล่างนะครับ ที่เมื่อเช้าได้ลองขุดดู นะครับ นี่ครับสังเกต หัวมันก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ตรงนี้3นะครับ 1 2 3 4 5แล้วก็6ข้างใต้นี้6นะครับนี่อันนี้คือร่องของหัวมันนะครับ อันนี้คือความใหญ่ ด้านนี้ นะครับ ก็จะใหญ่ จากครั้งที่แล้ว นะครับตัวนี้ มีกี่หัวคร่าวๆที่เราเห็นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9หัว นะครับที่ เรา ดูได้เบื้องต้นนะครับ ซึ่งถ้าขุด ลงไปอีกอาจจะมีนะครับอันนี้ มาดูขนาดนะครับของหัว นะครับ เมื่อเทียบกับขวดน้ำ นี่ครับขวดน้ำ 0.6 ลิตรนะครับหรือ600มิลลิลิตรนะครับ เทียบดูนะครับ ขนาดของขวดน้ำกับหัวมัน นะครับ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้ นะ ซึ่งถ้าเราประมาณการน้ำหนัก นะครับ ตัวนี้น้ำ ขวดน้ำ 600มิลลิลิตรก็คือประมาณ6ขีด นะครับ ตัวนี้ขวดน้ำ1ขวดก็คือ6ขีด ก็ใกล้เคียงกับหัวมันที่เรามีนะครับ1 2 3 4 5 6 8 9นะครับ9หัว นะครับถ้าเราคิดคำนวณ 9 6นะครับ54นะครับตัวนี้ ต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ5โลนะครับต้นละ5โล นะครับต้นละประมาณ5กิโลตีเป็นเลขกลมๆถ้าเลขประมาณ5กิโลเนี่ย ถ้าประมาณ5กิโลนะครับ พื้นที่ปลูก1ไร่40คูณ40นะครับ จะปลูกได้ประมาณ 2,000 ต้น 2,000 ต้นคูณ5นะครับก็จะเป็น10 ตันต่อไร่นะครับถ้าเราบำรุงรักษาให้สามารถได้ นะครับหัวที่มีขนาดใหญ่นะครับ ต้นละ5โลก็พอนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับต้นละ5โลแต่ ในความเป็นจริงนะครับมันอาจจะมีต้นเล็กต้นใหญ่บ้างถ้าเข้ากันไปนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับถ้าต้นหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกอันนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9หัวซึ่ง อาจจะมีอีกนะครับ ซึ่งน้ำหนักอาจจะมากกว่า5โลนะครับหรืออาจจะน้อยกว่า5โลถ้าต้นเล็กนะครับตัวนี้เราเฉลี่ยประมาณ5โลต่อต้นนะครับคิดที่ 2,000 ต้นต่อ1ไร่ก็จะประมาณ10ตันนะครับอันนี้ถ้าเราดูแลรักษาดีๆนะครับ10ตันก็ไม่ไกลเกิน ความสามารถนะครับของ เพื่อนๆทุกคนนะครับตัวนี้ผมนะครับ อัปเดตนะครับ ของ6เดือนนะครับของต้นนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูท้ายไร่นะครับ ที่ท้ายไร่นะครับ ก็คืออยู่ด้าน โน้นนะครับ นู่นเลยครับ นะครับ อยู่ฝั่งทางภูเขาลูกนู้นเลยครับท้ายไร่ปกติผมจะให้ดูด้านหน้านี้ นะครับด้านนี้แล้วก็ ตรงพุ่มใหญ่ตรงกลางแล้วก็ด้านท้ายนะครับวันนี้เราจะไปดูด้านท้ายกันว่าลักษณะหัวมันนะครับจะเป็นเหมือนกับ ด้านหน้าและก็ด้านตรงกลางหรือไม่นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ท้ายสวนนะครับ ด้านท้ายสวนก็จะนะครับ พื้นที่ ที่ปลูกอ้อยอันนี้เป็นของ เพื่อน ชาวเกษตรกรปลูกอ้อยเหมือนกันอันนี้ผมจะปลูกมันนะครับ จากการที่ปลูกดูแลไม่ทั่วถึงครับสังเกตดูหญ้าก็จะขึ้นสูงนะครับ อันเนี้ย เราจะมาดูหัวมัน นะครับ ที่ นะครับได้ลอง ขุดดูเมื่อเช้านะครับด้านท้ายสวน นะครับตอนนี้ดินเริ่มแข็งแล้ว นะครับอันนี้ก็คือต้นนะครับต้นเดียวนะครับ ปลายก็จะมีแตกนะครับ ที่ขุดได้ นะครับที่ขุดไว้เมื่อเช้า ก็หัวมันนะครับ นะแล้วก็เจอนะครับ นะหัว นะครับ มี อาจจะใหญ่สู้ ตัวนู้นไม่ได้นะครับ ได้ ก็ใหญ่อยู่ครับตรงนี้นะ ตัวนี้ มองเห็นไหมครับ ย้อนแสงเนี่ยครับ ตัวนี้ นะครับที่เราเจอ ตอนนี้ที่เรามี1นะครับ2 3 4 5 6นะครับ7นะครับ ที่เราขุดเจอได้ก็ประมาณ7นะครับ ถ้าเทียบนะครับตัวนี้ที่หัวใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับขวดน้ำ นะครับกับหัวมัน นะครับกับขวดน้ำก็เลยขนาดก็พอๆกันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมี7ก็อยู่ประมาณสัก3โลกว่าต้นนี้ นะครับถ้าประมาณ3โลกว่าอย่างที่ผมบอกถ้าพื้นที่ นะครับ1ไร่นะครับ2ก็ประมาณ6ตันนะครับ6 ถึง 7ตันนะครับตัวนี้ถ้าต้นลักษณะนี้นะครับ แต่คราวนี้ว่าเรายังมีเวลาและก็นะครับด้วย หัวนะครับไม่ใช่ว่าเล็กนะครับแล้วก็เรายังขุดได้ไม่หมด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ3ตันกว่านะตอนนี้นะครับ6ตันกว่านะครับ6 ถึง 7ตันนะครับ ตัวนี้ นะครับที่1ไร่ มี นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะครับราคามันสำปะหลังอย่างที่เพื่อนๆรู้ดีก็คือ ราคามันสำปะหลังจะอยู่ประมาณ บางพื้นที่ตอนนี้ก็ป่าไปโลละ4บาทนะครับบางพื้นที่ก็โลละ3บาทกว่านะครับ ปีนี้เป็นปีที่เกษตรกรมันสำปะหลังยิ้มได้นะครับเพราะราคามันสำปะหลังที่ สูงขึ้นนะครับจากโรคระบาดพื้นที่ที่ไม่มีกระทบกับ โรคระบาดนะครับก็จะได้ราคาแล้วก็จะได้ยิ้มออกนะครับ ตัวนี้ไร่มันสำปะหลัง แขกดำนะครับอายุ6เดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอให้เพื่อนๆอย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตครั้งต่อ คลิปต่อไปนะครับสำหรับการปลูกมันสำปะหลัง นะครับ จะได้มาอัปเดตครั้งหน้า 7 เดือนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะขุดได้หรือเปล่านะครับ จะมาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ทราบว่า 7 เดือนหัวมันใหญ่แค่ไหนต้นเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ